วัสดุตกแต่งภายนอก ไม้ฝาสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ที่มาพร้อมกับลวดลายไม้ และสีสันหลากหลาย ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานทดแทนปิดทับผนัง ผลิตจากวัสดุสังเคราะห์ ไม่มีส่วนผสมจากสารก่ออันตรายที่ทำให้เกิดมะเร็ง ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้สัมผัส ชั้นผิวมีการเคลือบพิเศษ ทนทานต่อการขีดข่วน และยังสามารถทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ดูดคราบ ส่วนการติดตั้งไม่ใช่เรื่องยาก จะมีขั้นตอนอย่างไรไปดูกันเลย เพียงไม่กี่ขั้นตอน คุณก็จะได้ผนังบ้านที่สวยงาม มีความเป็นธรรมชาติประดับไว้กับบ้านของคุณ จะบ้านสไตล์ไหนก็ลงตัว หากสนใจสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด Tilethailand